สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อยู่กับซันนี่อาบูอีกแล้วจ้า สวัสดีนะ สวัสดีครับ <laughs> นางกำลังกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตอนนี้อยู่ทะเลนะจ๊ะ ทะเลจะมาจับปูเด้อพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าจะได้ปูมาปูหยังกลับบ้านบ่เนาะ ยาย่า สวัสดีพี่น้องในบนนั้นสุดย่างามเลยมื้อนี้ใส่สุดงาม เป็นเส้นดีลา ชุดหลงป่าสิพามาดามยายามาจับปูเด้อจ้า แล้วก็คุณทรายดำเนาะ พาแขกมาจับปูเด้อจ้าในเบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้อง โอ้ยมันนี่เป็นหินแล้วนี่ โอ้ยเห็น ใสมากทุกคนใสมาก เห็นฮอต เห็นฮอตตีนซะนี่ เห็นบ่ใส เดี๋ยวจะมาจับปู ว่าจะมีปูหรือเปล่า ไม่รู้ เขาก็มาเล่นเจ็ตสกีด้วยจ้าพี่น้องจ้าพุ่นนะ เจ็ตสกีนะคะทุกคน บรรยากาศดี อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆ อืมเถายากับเถาดำ ฮายอยู่ในทะเลนะจ๊ะทุกคนอีแม่ซันนี่อยู่ในทะเลจ้า ในหมวกใบเก่า แต่ว่าก็แต่งตัวสุภาพหน่อยนะจ๊ะ ไม่เซ็กซี่ไม่โป๊นะจ๊ะ นำนำนำ เดี๋ยวไอ้ถ้ามีปูเดี๋ยวซันนี่สิถ้าเห็นเบิ่งได้จ้าบ่รู้ว่าสิได้บ่บุ ได้กะละมังมาพร้อมจะมาใส่ปูด้วยสิได้บ่บุ มีบักหลาหน่อย ลูกชาย มาเคเล่นน้ำล้าง <laughs> แขกล้างมือ กว่าสิมาพ้อเด้อจ้ะ วน วนไปวนมา สิฆ่ากันกับโซเฟอร์อยู่ กว่าสิมาฮอด แต่ว่าปกติเขาสิขี่รถมาฝั่งพู้นเนาะ แต่เรามาบ่ได้ เอาบักหล้า บักหล้าน้อยมาป้วนเปี้ยนแถวนี้แสดงว่าอยากสิมาเป็นลูกซันนี่ได้ใดเดี๋ยวนี้ ตาฮักเชียวเลย แต่ว่าบ่เห็นมีปูจักตัวอยู่พี่น้องจ๋า ไม่เห็นมีปูสักตัวเลย ไม่เห็นมีปู
Ah, not good for swimming.
อืม Only little walk walk
I go swimming down and come back. Take my t-shirt.
มีหมาพร้อมนะ
เออ โคตรเท่เลย โอ้ โอ้ มีความสุขมากเลย มีหมาล่องด้วย เอาค่ะ น้องเอกมิวสิกกำลังเล่นน้ำ ได้บ่ปู
ปูหินพี่น้องปู พี่น้องเบิ่งแขกเกยตื้นพี่น้องเอ้ย อ้าวฟื้นแล้ว มันว่าเด็ดแล้ว แขกเกยตื้น
นี่ไงของกลาง
ตีนมันเป็นแผลยาย
พริก
อืม
มีดออก ลายแล้ว
พี่น้องเบิ่งพะยูนพี่น้อง พะยูนอีกตัวหนึ่ง อันนี้ยังไง แมวน้ำ แมวน้ำเกยตื้น เห็นบ่ ป้อมแป้มป้อมแป้ม เด็กน้อยเต็มอยู่ ฝั่งนี้จะเป็นออดอด้วยจ้า ถนนข้ามสะพานนะคะ ห่อข้าว ทางว่าสิเอามาใส่ปูแหมป๊าด ตอนนี้ได้หลายพุ่นน่ะเต็มถังเลยบัดนี้ <laughs> ปูเต็มถังแล้ว ยังบ่มีจักตัวเลยจ้ะพี่น้องจ๋า คนก็มากวนเนาะ คนหลาย เดี๋ยวอีกจักหน่อยถ้าคนกลับเดี๋ยวซันนี่จะย่าง ย่างไปนี่จักหน่อยนี่ เพื่อมีปูคือเขาว่าเนาะ ถ้าไม่มีปูเราก็ไปซูเปอร์กันก็ได้พุ่นน่ะ ยายากับแปดซ้ายปาดขวา
บ่มีหยังเฮ็ด
<laughs> บ่มีหยังเฮ็ด
ปูก็บ่ได้
เห็นบ่บรรยากาศก็ มันก็สิมีต้นไม้อยู่ เขาเอิ้นว่าต้นหยังบุนี่ ฝั่งพู้นก็สิเป็น อ่า น่าจะเป็นป่าชายเลนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เขามีเรือข้ามไปอยู่เดะพี่น้อง บ่รู้ว่าเขาข้ามไปจั่งใด น่าสิจ้างเอาไหม ฝั่ง ฝั่งพู้นไหม ที่มีต้นไม้ไหม
ยายเอายังเร็วๆถ่ายรูปให้คุณนายคุณน่ะเอ็กไอ้ท่าสวยๆหนึ่งสองคุณน่ะมันงามอุ้ยคือไปเห็นเห็นบ่ชัดบ่ชัดไหมเอาเด้อถ่ายรูปให้นางจ้ะซินเดอเรลล่าน้อยตัวเล็กๆตัวเล็กๆตัวเล็กๆเอาอีกเอาอีกลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ย้ายที่แล้วนะคะทุกคน ย้ายหม่องละ พุ่นแขกไปพู้น หม่องนี้ หม่องนี้บ่มีหินจ้า ไม่มีหิน หม่องแรกๆอยู่พู้นเห็นบ่เป็นเนินอยู่พู้น ซันนี่ก็เลยย่างมาจักหน่อย ตอนนี้หกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ใส่ปูอยู่ใส่พี่น้อง เห็นไหมปู บ่เห็นมีปู ปูไม่มีนะคะทุกคน ไม่เห็นมีปูเลยค่ะ แต่ว่าคนก็หลาย น้ำเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง น้ำเริ่มขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซันนี่อยู่นี่ส่วนตัวอยู่เด้
ได้ปูหลายบ่ยาย
โอ้
สิเฮ็ดหยังกิน
หายำมาหลายมื้อ
<laughs> ถ่ายยำมาหลายมื้อบ่มีปู บ่เห็นมีปูเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องไปทางใดบ่รู้ว่ะ บ่รู้ว่าไปทางใดบุ เห็นว่าน้ำเริ่มขึ้นแล้วจ้ะ ปิดถนนฝั่งนี้แล้ว น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะจ๊ะ แขกไปเล่นน้ำป้อมแปม บ่รู้เขาหาปูจั่งใดเนาะ เราก็บ่รู้กันเนาะ แต่ว่าน้ำใสใสเด้อพี่น้อง
โอ้วิวสวยนะเนี่ย
Go go where? Come here.
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ กับอีกเจ็ดนาทีนะคะ อีโมงลงแล้ว พระอาทิตย์ลงแล้ว หุยทุกคน อันนี้มันเป็นรอยน้ำนะเนี่ย เป็นชุ่มๆเนาะ เป็นชุ่มๆ อันนี้ต้นไม้ต้นอิหยังบุนี่ ต้นนี้ยังบุนี่ ต้นนี้ยังบุพี่น้อง อยู่ตามไม้ทะเล น้ำเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนเห็นปะโอ้ยเมื่อกี้แขกจับ เมื่อกี้แขกจับย้อนลงน้ำ อันนี้เป็นทางถนนนะคะ ทางถนนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้น้ำขึ้น น้ำขึ้นมาแล้ว น้ำขึ้นมาแล้ว บรรยากาศเด้อจ้าพี่น้องจ้าพูนเขายังมากลับบ้านกลับซองอยู่พุ่นน่ะ ขนาดสิค่ำแล้วก็ได้ ต่อไปน้ำก็สิท่วมนี่เด้อจ้าพี่น้อง เห็นปะ น้ำไหลมา มื้อนี้มาจับปูบ่ได้ปูจักโตจ้าบ่เห็นมีปูจักโต ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว ไม่มีปูสักตัวนะคะ แม่มแขก แขกเกยตื้นแล้วพี่น้อง แขกเกยตื้นแล้ว ใส่ปูอยู่ใส่พี่น้องเอิ้นปูกัน ปูเอ้ยมาเด้อปู
You see color box I do?
Yeah, I see. แขกเล่นน้ำปอมแปม
Ah, Sunny.
ฮะ
Fish.
ใส่ใส่ใส่มาเบิ้งได้ปลาบ่เอาปลามาเบิ้งตัวคนแท้เร็ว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 
Yeah, hold it.
ตายไป เป็นหรือตายว้ายปลาใส่เบิ้งเอ๊ะปลาน้อยไปหาปูหาปูเพื่อมีปู พี่น้องเบิ้งแขกจับโยนลงน้ำเครียดให้เครียดให้แขกแล้วเครื่องสำอางก็ไปค่ะ น้ำก็แสบตาเค็มก็เค็มเนาะปูก็บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็ดีได้แขกไอ้หาดอยู่นี่ คนบ่หลาย เป็นตามาอยู่สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนส่ำนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าซันนี่หาปูเห็นซันนี่ก็สิเอาลงในคลิปให้เบิ่งเด้อจ้ะตอนนี้หาปูไม่เห็นนะจ๊ะแต่เขาบอกว่าเขามาจับปูอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะว่าได้ปูเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ได้จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนคลิปหน้าจะไปเล่นทะเลไหนนะคะ ฝากด้วยนะคะยายสวัสดีพี่น้องแน่สิอำลาสิอำลาหมอลำแล้วสิลงหานแล้ว
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามยาย่าคนสวยด้วยเห็นไหมล่ะ <laughs> มื้อนี้ก็พามาม่วนจ้าวันหยุดของแขกเนาะส่วนแขกเดี๋ยวพาไปหาแขกแขกอยู่ในน้ำ
แมวแมวแมว
สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
รักทุกคน รักทุกคน
วี รักทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ไปแล้วนะคะขึ้นน้ำก่อนปูบ่ได้จ้ะพี่น้องคนหลายคักวันนี้ อาจจะเป็นมื้อวันหยุดเนาะเขาก็เลยพาลูกพาเต้ามาเที่ยวพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังซันนี่สิพามาใหม่เด้อจ้ะเดี๋ยว ถ้ามีคนมาเดี๋ยวซันนี่จะขอมานำเขาเนาะจะได้รู้ว่าวิธีการจับของเขาเป็นจั่งใดซันนี่คือบ่เห็นซะดอกวะบายบายนะคะ ทุกคนซันนี่ฮักทุกคนเด้อจ้า พี่น้องจ้าตอนนี้คนหลาย คนยังบ่กลับบ้านอยู่ทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มสิบสองนาทีนะคะไปนะบายบายจ้า รักทุกคน รักทุกคน รักทุกคน